สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด subscribe ให้ด้วยกันครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ไว้เดียวกันลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างฮะที่คอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายแอดไลน์สอบถามราคามาได้นะครับราคาแบ่งปันนะครับ ดูให้ชอบชมถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับขออนุญาตพร้อมโอนไม่มีเก็บปลายทางไม่ขออนุญาตรับจองนะพี่นะเออ ประมาณนี้นะพี่นะเข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับตามสโลแกน เล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับผม watraachsiih ครับ มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับองค์แรกวันนี้นะครับ เป็นชินราชอินโดจีนนะพี่นะนะครับนี่ ชินราชอินโดจีนนะครับ องค์นี้ ไม่มีต่อโค้ดนะพี่นะไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์สังกติเขาเรียกว่าสังกติยาวหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางองค์ สังกติสั้นสังกติยาวนะฮะประมาณนี้นะครับก็มีหลายพิมพ์นะครับ นะครับนี่นะครับ ในแต่ละพิมพ์ก็มีแยกย่อยออกไปครับ แล้วแต่พิมพ์แล้วแต่ทรงนะครับดูนะพี่นะ นี่ฮะ องค์นี้ก็ อุดหนุนลุงเข้ามานะครับนี่นะครับ พระบ้านๆนะครับ นะครับ นี่ฮะ คือเขาลุงเขามีพระเก่านะครับ เขาออกมาวางแผงข้างทางนะครับนี่ ดูครับนะครับ ชินราชอินโดจีนนะพี่นะ เนี่ยผิวฝุ่นก็บ้านๆนี่แหละนะครับนี่ ดูฮะ นี่ฮะ ชินราชอินโดจีนนะพี่นะนะขอบข้างนะครับ นี่ฮะขอบข้างประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะผิวเนื้อหาประมาณนี้นะพี่นะ ไตฐานตะไบเบอร์นี้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีต่อโค้ดนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะ ผิวบ้านๆนะครับ ชินราชอินโดจีนนะครับ จับใจทักทายสอบถามราคามา ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะพี่นะ นี่ฮะ องค์นี้มีอุดกริ่งนะครับแล้วก็ตอกโค้ดนะครับไม่แน่ใจว่าสร้างปีไหนนะพี่นะ นะครับ น้ำทองเดิมๆเลยสวยมากเลยนะพี่นะตรงนี้นะครับดูฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ เป็นหล่อโบราณนะผิวมะละนะครับดูฮะ นะครับ นะฮะ ผิวเดิมๆเลยนะครับน้ำทองยังอยู่เลยนะครับพระไม่ได้สภาพแบบ เดิมๆนะครับแทบจะเดิมเลยนะไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับ นะครับนี่ครับ อุดกลิ่งนะพี่นะนี่ครับ ต่อโค้ดด้วยนะครับ นี่ฮะ ไม่รู้ว่าออกปีไหนนะพี่นะ นี่ฮะ กลิ่งวิ่งดีนะพี่นะกลิ่งวิ่งดีนะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ อ่ะโอเค ต่อมาครับ เป็น เหรียญเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ โอ้ยนะครับนี่ ดูนะพี่นะ นี่ฮะ เนื้อตะกั่วฮะ นะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้อตะกั่วนะครับ นี่ฮะ ดูด้านข้างครับนะครับเนื้อตะกั่วนะพี่นะองค์นี้นะครับ นี่ฮะ ด้านล่างก็จะประมาณนี้นะพี่นะ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค น่าจะเรียกพิมพ์สามเหลี่ยมหรือพิมพ์ตอรีดนี่แหละนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ โอเคผ่านไป ต่อมาครับเป็น พระนางนะครับพิมพ์ กลีบบัวมั้งนะครับ กำแพงกลีบบัวนะครับ ก็มีหลายกลุ่นะพี่นะ ก็จะมีกลุ่ช้างอะไรไม่รู้ กลุ่ทุ่งเศรษฐีกลุ่ป่ามืดนะครับที่ผมจำได้นะองค์แบบ ก็มีอะไรก็เสียนเล็กเสียนใหญ่อะไรหลายอย่างนะพี่นะองค์ดำๆนะครับผมเคยดูเขาเขา เขาเล่นเป็นอะไรกลุ่เขาเรียกว่า กลุ่ป่ามืดอะไรสักอย่างเนี่ยช้างมืดช้างล้อมอะไรสักอย่างนี่แหละพี่นะนะครับนี่กลีบบัวนะครับผิวเดิมๆเลยนะครับ ก็มีเกียรติสดอะไรหลายหลายอย่างนะพี่นะจำไม่ได้นะครับผมก็พอได้ หาความรู้มาบ้างแหละแต่ว่าจำได้คร่าวๆนะครับ กลุ่ป่ามืดอะไรสักอย่างนะครับไม่แน่ใจอาจจะออกกลุ่อื่นก็เป็นได้นะพี่นะ นะครับแต่องค์นี้ไม่แน่ใจนะครับผมเคยเห็นนะครับองค์แบบ เนื้อออกดำอย่างนี้นะครับ เขาออกเขาเห็น เอ่อเขาเล่นเป็นกลุ่ป่ามืดอะไรสักอย่างนี่แหละนะพี่นะ นะครับนี่ นะครับผิว นวลดินอะไรกรุเดิมๆนะพี่อย่างนี้นะ นะครับกลีบบัวพระกำแพงกลีบบัวมั้งนะครับเออน่าจะเรียกว่ากำแพงกลีบบัวนะครับ กรุป่ามืดอะไรประมาณนั้นแหละพี่นะนะฮะถ้าพูดผิดไม่ถูกก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคผ่านไป ต่อมาครับเป็นเออเขาเรียกว่าพระ เอ่อ พระล่วงท้องช้างอะไรอู่ทองลอดท้องช้างอะไรสักอย่างนะผมเคยได้ในชินเนี่ยแต่องค์นี้มันเป็น เนื้อดินนะพี่นะนะครับองค์นี้เนื้อดินนะครับ นี่ครับ อู่ทอง ลอดท้องช้างอะไรเนี่ยอยู่ในตระกูลพระอู่ทองนั่นนะพี่นะนะครับนี่ น่าจะทางกำแพงสุโขทัยอะไรประมาณนั้นนะพี่นะแต่ส่วนตัวผมดูน่าจะเป็นทาง เคยเคยจำได้น่าจะเป็นกำแพงนะพี่นะเออ นะครับนี่ พระล่วงลอดท้องช้างอะไรนะประมาณนั้นเนี่ยนะครับอาจจะเรียกผิดก็ขออภัยนะครับนี่เป็นพระกุนะพี่นะ นี่ฮะ พระล่วงลอดท้องช้างอะไรสักอย่างนะครับพี่นะเอาชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ ต่อมาครับเป็นเออ ไม่รู้ว่าเรียกเป็นพิมพ์อะไรนะพี่นะยกมือข้างหนึ่งนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งทิ้งดิ่งนะครับแล้วก็เหมือนเขาเรียกพิมพ์อะไรเนี่ยปาง ประธานพรหรือห้ามญาติอะไรเนี่ยนะพี่นะ นะครับนี่ เนื้อชินนะพี่นะนะครับนี่ นี่ครับเป็นพระเนื้อชินนะครับนี่ ดูครับ นี่ฮะ น่าจะเป็นชิน ชินตะกั่วนะพี่นะส่วนตัวผมดูน่าจะเป็นชินตะกั่วนะ นะครับนี่ ขึ้นไข่นะพี่นะชิน น่าจะเรียกว่าชินสนิมแดงได้หรือเปล่าแต่ว่า สนิมแดงไม่ขึ้นนะน่าจะเรียกว่าเป็นชินตะกั่วแล้วกันนะครับนี่ ไม่รู้กุไหนนะพี่นะ นี่ฮะ ดูครับ นี่ดูฮะนะครับ น่าจะ ตระกูล พระล่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะ นะครับ เรียกพระอะไรไม่รู้นะพี่นะนี่ด้านหลังนะครับ ผิวแบบเดิมเลยนะ เป็นเนื้อชินนะพี่นะชินตะกั่วนะครับนี่ นี่ฮะ นะครับ ชินตะกั่วนะพี่นะเอา ชอบใจทักทายสอบถามมานะครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ อ่ะโอเค ไปครับ องค์ต่อไปครับเป็น สิงห์นะครับสิงห์ น่าจะเรียกตามสิงห์เนี่ยน่าจะเรียกว่าสิงห์ปากนกแก้วนะครับผมส่วนตัวผมสิงห์อย่างเงี้ยนะผม จะตีเข้าหลวงพ่อเดิมนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะพี่นะนี่ครับสภาพใช้หน่อยนะพี่นะนี่ฮะ จริงๆตรงเนี้ยน่าจะมีขวัญนะ เป็นสามขวัญด้วยหรือเปล่านะประมาณนั้นนะนะครับ นะครับนี่แต่ว่าสภาพใช้นะพี่นะนี่ คล้ายๆก็จะน่าจะเรียกว่าสิงห์ปากนกแก้วนะครับจะตีเข้าพอเดิมไม่รู้ได้หรือเปล่านะพี่นะ อาจจะเป็นเกจิเนี่ยเนี่ยมีรอยขวัญอยู่นะพี่นะ นะครับนี่ ก็สภาพก็ตามการเวลานะอาจจะใช้ศึกมานะครับนี่ ดูฮะ ดูฮะใช้เนาะ ใช้มาด้วยนะพี่นะองค์นี้นะครับ นะครับแต่ก็ไม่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 ยัดแล้วกันนะพี่นะเด็ก นะครับนี่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็น ชื่อหลวงพ่อหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันสึกแล้วนะพี่นะนี่ มีตัวนูนๆเหมือนตัวหนังสือด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรือว่าเป็น ลาย ฐานสิงห์ก็ไม่ไม่แน่ใจนะพี่นะนะครับนี่ นะครับนี่ เก่านะครับ นะครับ สิงห์เนี่ยตะกั่วนะครับคล้ายๆปากนกแก้วนะเหมือนหน้านกแก้วนะครับนี่ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ ต่อมาครับเป็น สมเด็จพระปิลันนะพี่นะนี่องค์นี้เนื้อจะออกโซนเทานะ นะครับองค์นี้ออกโซนเทา พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เปลวเพลิงใหญ่นะพี่นะนะครับดูนะพี่ไขขึ้นนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ มีไขกระเทาะตรงนี้นิดนึงนะเห็นเนื้อด้านในนะเทาๆน่าจะไม่โดนเนื้อนะครับไม่แน่ใจว่าโดนเนื้อหรือเปล่านะครับนี่ไขเปิดตรงนี้นะพี่นะ นี่ฮะดูฮะ หิ่งหิ่งบ้านๆนะนี่นี่ตรงนี้ไขก็ระเบิดนะครับ เทาะผิวออกนะครับนี่ ดูฮะด้านหลังนะครับ สมเด็จปิลันนะครับพิมพ์ เรียกว่าพิมพ์เปลวเพลิงใหญ่นะพี่นะพิมพ์นี้ น่าจะเรียกว่าเป็นพิมพ์เปลวเพลิงใหญ่นะครับนี่ นะครับไขคลุมทั้งองค์นะครับนี่นะครับ ดูนะพี่นะตรงนี้เนี่ยเนี่ยนะครับผิวเนื้อเปิดนะครับนี่ เนื้อจะออกออกโซน โซนเทานะครับนะครับ นี่ครับนะครับ สมเด็จพระปิลันพิมพ์เปลวเพลิงใหญ่นะครับ นะครับไขคุมทั้งองค์นะครับนี่ นะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะพี่นะ ปิลันพิมพ์เปลวเพลิงใหญ่นะครับ ไม่มีชำรุดนะพี่นะผมดูแล้วน่าจะมี ผิวเปิดตรงนี้นิดนึงมั้งตรงแขนครับตรงเนี้ยนะครับ นะครับนอกนั้นก็น่าจะ ผิวเดิมนะฮะเนี่ยไขไขกระเทาะนะพี่นะไขหลุดไปนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยน่าจะสองที่นะครับ นอกนั้นก็ เดิมๆนะ นี่ครับ นะครับอ่ะโอเคชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ ต่อมาครับเป็นพระรอดนะพี่นะ ไม่รู้ว่าเกจิ ไหนนะพี่นะ ก็ทางเหนือก็มีอะไรเขาเรียกว่า เนนหลายเนนนะครูบาหลายครูบานะที่ว่าสร้างเป็นพระรอดนะครับนะครับบางทีเราก็ไม่แม่นพิมพ์นะนะครับดูเนื้อหาก็มีอายุอยู่นะพี่นะ นะครับเพราะว่าบางเกจินี่ก็สร้าง ยุคปีสองสี่กว่าๆเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าสร้างใหม่นะครับ เนี่ยดูครับด้านข้างนี่มีติ่งนะครับน่าจะเป็นบล็อกแตกนะครับเป็นกระพิมพ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะข้างๆเนี่ยเนี่ยครับเห็นไหมพี่ๆนะครับ เป็นติ่ง คล้ายๆข้างๆแบบข้างๆมันเป็นเส้นแตกนะครับ นะครับนี่ครับดูครับ เนื้อหาเก่านะครับแห้งนะครับ นี่ฮะดูนะครับ นี่นะครับ รอยครูดนะครับ ตรงแขนนะครับ ดินแห้งเลยนะพี่นะ นะครับอายุดินเนื้อหานี่เก่าเลยนะครับนี่ แต่ว่า ไม่รู้จะตีเข้าเกจิ ท่านใดนะพี่นะแต่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นถึงกลุหรือเปล่านะพี่นะนะครับนี่ เนื้อดินเก่าๆแห้งๆเลยนะครับนี่ นะครับ เนี่ยชอบใจก็ทักทายสอบถามราคามานะครับพระรอดนะครับ โอเคผ่านไป ต่อมาครับเป็น หนุมานขี่ครุฑนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะหล่อทางผสมนะครับเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับวัดมะนาวนะพี่นะนี่ครับดูครับ นะครับนี่ครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับพิมพ์หนุมานขี่ครุฑนะครับ หนุมานทรงครุฑนะพี่นะ นี่ครับดูครับ พระหล่อที่ช่อนะครับเป็นบล็อกประกบนะครับนี่ บางองค์มีครีบนะครับหล่อมาครีบเยอะก็จะใช้แทงตะไบนะครับเก็บงานองค์นี้ก็พอดีนะ ไม่มีครีบล้นออกมาเยอะนะครับนี่นี่มีรอยแทงตะไบตรงนี้นะครับ เก็บที่ว่ามีครีบปลิ้นเกินอะไรเกินนะครับนี่ นะครับนี่ นะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับหนุมานขี่ครุฑนะครับนี่ครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ ผ่านไปครับต่อมาครับเป็นปิดตาเขาเรียกว่าน่าจะเนื้อน่าจะเรียกว่า เนื้อผงธูปหรือผงเบลานี่แหละนะพี่นะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะพี่นะ นะครับนี่ได้มาอย่างนี้นะพี่นะ เจ้าของก็ใส่แบบเนี่ยครับกรอบแปะตั้งบ้านนะพี่นะใส่ไว้นะครับบ้านนะครับ ได้มาอย่างนี้นะครับนี่ นะครับดูนะพี่นะ ปิดตานะจะเรียกว่าตุ๊กตาใหญ่นะครับ ดูครับ ผมเป็นเม็ดเลยนะพี่นะนี่ครับดูครับ ขอบมีปีกนะครับมีครีบนะครับดูว่ามวลสารนะครับ นี่ฮะนะครับ นะครับนี่ ปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ฮะดูครับ นี่ฮะ ดูฮะ ในฐานด้านล่างอุดอุดตะกรุดนะพี่นะฝังตะกรุดนะครับนี่ฮะพระมีครีบนะพี่นะดูขอบข้างมีครีบเป็นบล็อกประกบนะครับนี่ นะครับมีบล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับนี่ ดูฮะก็มีการแต่งครีบแต่งตะไบเนื้อเกินอยู่นะครับ นี่ครับนี่ นี่ฮะดูฮะ ดูด้านหลังนะพี่นะ นี่ฮะด้านหลังนะครับ ผิวก็จะเปียกๆกระแจะนิดนึงนะครับนี่ดูฮะ เรียกว่าผิวเปียกแย่ๆหน่อยนะครับนี่ นี่ฮะเนี่ย หลวงปู่โต๊ะนะครับนะครับพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับนี่ ดูนะพี่นะฝังตะกรุดนะครับ เนี่ยฝังตะกรุดนะพี่นะ นะครับนี่ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะพี่นะ เป็นปิดตา หลวงพ่อดำหรือเปล่าพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะหลวงพ่อดำวัดกุดีอะไรนั่นแหละนะครับปลาจีนนะพี่นะนี่ครับ องค์นี้จะเป็น เนื้อ เนื้อคล้ายๆจะออกสำริดนะพี่นะนะครับนี่ ดูฮะ เนี่ยหล่อผิวแบบเป็นมะละมะละนะพี่นะเนี่ยครับ ถ้าเป็นพระที่ว่าผมผมเข้าใจอย่างนี้นะพี่นะถ้าว่าพระหล่อเนี่ยเนี่ยมันจะดันเม็ดเป็นเม็ดอย่างนี้นะพี่นะแบบผิวเป็นมะละอย่างนี้นะพี่นะ ถ้าเป็นพระฉีดนะมันจะแย่ๆแบบเป็นแน่นๆตึงๆนะ นะครับพี่นะมันจะไม่เป็นผิวมะละอย่างนี้นะพี่นะ แต่ก็ไม่รู้นะพี่นะผมอาจจะเข้าใจผิดนะครับนี่ นะครับดูผมชอบผิวโลหะนะครับนี่ มันจะเป็นเหมือนเป็นมะละปุ่มตำตุ่มปั๊มนะครับตะปุ่มตะปั๊มอย่างนี้นะพี่นะนะครับ เนี่ยพระหล่อนะครับ บางทีโลหะมันไหลไม่เต็มก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ นะครับนี่ฮะดูด้านล่างนะครับ นี่ฮะปิดตาหลวงพ่อดำนะครับ วัดกุดีหรือว่าวัด น่าจะเรียกว่าวัดกุดีนะพี่นะ ปาจีนนะครับนี่ เนื้อทองผสมหรือว่าเนี่ยออกเนื้อสำริดก็ไม่รู้นะพี่นะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้น้องหน่อยแล้วกันนะครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับ ที่ขาดไม่ได้บรรดาผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายนะครับที่ช่วยอุดหนุน นะครับกันเลยมากราบพระคุณอย่างสูงนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ